บอกให้พี่น้องได้รับทราบว่าตอนนี้ผมได้ พ้นวาระการเป็นทหารแล้วนะครับเป็นประชาชน เท่าเทียมทุกคนต่อไปนี้สิ่งที่ผมจะทำนะครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนพี่น้อง FC พี่น้องทุกคนที่เห็นคลิปนี้นะครับ วันนี้วันที่1มิถุนายนนะครับเป็นวันประกาศอิสรภาพสำหรับผมนะครับผมเป็นพลเรือน เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากรับราชการมา19ปี กุมภามีนาเมษาพฤษภา19ปี4เดือนนะครับ194เอาละ19ปี4เดือนก็ได้ทำหน้าที่ข้าราชการที่ดีมาตลอดนะครับส่วนเรื่องการช่วยเหลือพี่น้องอะไรเงี้ยก็อยู่ในกรอบนะครับไม่ได้ทำเกินหน้าเกินตาอะไรแต่หลายอย่างที่ทำไปแล้วไม่ได้มาออกสื่อบ้างออกสื่อบ้าง ก็ยังเป็น ให้เกียรติสถาบันอยู่นะครับแต่นับจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับ ผมเป็นพลเรือนแล้วนะเป็น นายบอยปกติทั่วไปนายกวินนี่แหละนะครับก็สามารถไปไหนต่อไหนได้เต็มที่นะครับตอนนี้ก็คือ พี่น้องเพื่อนๆพ้องนะครับที่ทำธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่อยากให้ผมไปช่วยขายช่วยโปรโมท ช่วยทำคลิปช่วยถ่ายนู่นนั่นนี่MV ได้นะครับเอาตามความสามารถของตัวเองไม่ได้เก่งกาจนะครับไม่ได้คุณภาพอะไรมากมายแต่ ทำด้วยใจนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมฝึกฝนมาทดลองทำมาหรือทำมาเรื่อยๆทั้งชีวิตเนี่ยนะครับเป็นการใช้ความสามารถส่วนตัวนะครับเพื่อตอบโจทย์ตัวเองความอยากทำอยากได้ อยากเป็นนะครับก็ จะเอามันมาช่วยนะครับช่วยเหลือพี่น้อง แม้ผู้ติดตามน้อยนิด ทาง YouTube 55,000 ทางเพจ104,000 150,000อย่างน้อยๆก็มีความหวังในการที่ช่วยดันให้คนมองเห็นนะครับโดยที่ผมไม่ได้คิดตังค่าเพจค่า ติดค่าช่องค่าอะไรเลยนะครับแต่อย่างว่าครับ บางสิ่งบางอย่างการเดินทางเนาะมันต้องอยู่ต้องกินนะครับผมมาที่นี่มาที่สุรินทร์เนี่ยมาก็เพื่อช่วยคนนะครับช่วยเอาทีมงานมาทำงานนะครับมาช่วยพี่ๆขายของมาช่วยพี่ๆบุกเบิกเริ่มสร้างทุกสิ่งทุกอย่างรวยจนผมไม่สนนะครับขอให้ได้ช่วยไอ้สิ่งเหล่านี้นะครับพ่อแม่ผมไม่ได้สอนมา แต่มันเป็นโดยกำเนิด ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับอยากช่วยอยาก ส่งเสริมอยากสนับสนุนนะครับ ส่วนเรื่องเพลงนะครับเรื่องเพลงนั้นผมขอพักไว้ก่อนนะครับเพราะตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ที่นครปฐม นะครับอยู่กาฬสินธุ์บ้างร้อยเอ็ดบ้าง อยู่สุรินทร์บ้างนะครับมันไปไปมายังไม่ลงรอยนะครับยังวิ่งเต้นช่วยเหลือ คนอยู่นะครับตอนนี้ยังไม่มีโอกาสที่จะได้ทำเพลงนะครับผมก็จะทำงานทีละ step step ไปนะครับให้จบจบไปเป็นงานไปแต่เดี๋ยวนี้นะครับเทคโนโลยีมันอยู่ในมือเรานะครับเราสามารถ control งาน ทางมือถือได้ นะครับอันไหนที่ ไม่ไกลมากนะครับผมไม่ลำบากในการเดินทางผมก็จะวิ่งไปหาไปช่วยนะครับ อย่างว่าครับต้นทุนคนเราไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็ไม่มีทุนนะครับไม่มีทุนแต่ว่า พูดยาก นะครับแต่ว่าถ้าอันไหนที่ผมพอช่วยได้นะพอช่วยเหลือสังคมได้พอช่วยเหลือพี่น้องได้แต่อย่างเดียวที่ผมช่วยไม่ได้คืออย่ามาขอตังค์อย่ามายืมตังค์ อย่ามาให้ช่วยเรื่องตังค์นะครับมันก็ต้องดิ้นรนทำมาหากินไปนะครับส่วนใครที่มีธุรกิจอยู่นะครับอยากผลักดันให้มันเติบโตขึ้นกว่าที่เป็นอยู่นะครับหรือ อยากจะเรียนรู้อะไรต่างๆเกี่ยวกับสิ่งที่ผมทำอยู่สิ่งที่ผมเป็นอยู่สิ่งที่ท่านมองแล้วว่าอยากเรียนรู้นะครับผมก็ยินดีถ่ายทอดให้อย่างคาแคร์นะครับผมก็ยังเปิดคอร์สสอนอยู่เหมือนกันซึ่งมันเป็นอาชีพแล้วนะครับเป็นอาชีพที่ผม สามารถเลี้ยงตัวได้ด้วยความรู้ตัวเองนะครับโดยการสอนทำน้ำยาคาแคร์ให้คำปรึกษาตลอดชีพอะไรพวกนี้ก็เป็นรายได้ส่วนหนึ่งที่ผมสามารถทำเป็นต้นทุนในการเดินทางแต่ละที่ได้นะครับดูแลลูกน้องได้ดูแลทีมงานได้ ก็ลองดูครับนะฮะ คอนเซ็ปต์ของผมก็คือ เป็นผู้ให้ที่ดีก่อนที่เป็นผู้รับเสมอ ผมเป็นคนที่ชอบคิดถึงคนอื่นมากกว่าตัวเองนะครับตัวเองลำบากตัวเองเหนื่อยก็ยอมมันมีความสุขกับความสำเร็จที่ทำออกมาแล้วคนที่ผมได้ช่วยเหลือมีความสุขนะครับยิ้มได้อย่างตอนนี้นะครับผมก็มาศึกษาเรื่องมงเรื่องไม้ทำไม้ล้อมผมก็คิดกว้างนะครับคิดกว้างไปไกลกว่านั้น ผมจะ ใช้เทคนิค CP เจ้าสัวขายของถูกให้คนจน นะครับขายของเล็กๆน้อยๆแต่ได้จำนวนผมว่ามันทำได้นะครับซึ่งมันจะเป็นการกระจายงานให้กับชาวบ้านนะครับตรงนี้ผมมองถึงคนอื่นด้วยไม่ใช่มองแค่ตัวเองนะครับเราสามารถสร้างงานสร้างอาชีพให้ชาวบ้านหรือเจ้าของที่เห็นมูลค่าของสิ่งต่างๆที่ผมสามารถขุดมันขึ้นมาได้ ก็คอยติดตามดูเรื่อยๆนะครับว่าผมจะทำอะไรบ้างนะครับตอนนี้ก็ ยังคิดสร้าง งานสร้างอาชีพให้กับทีมงานอยู่ให้มีความมั่นคงอย่างเช่นตอนนี้ทีมงานผมที่อยู่สุรินทร์นะครับการผ่าไม้การแปรรูปไม้ก็ หลังวันที่1 มิถุนายนนี้ก็จะเริ่มเดินเครื่องจักรได้เต็มตัวแล้วทุกอย่างลงตัวแล้วนะครับส่วนทีมตัดไม้นะครับจบภารกิจแต่ละแปลงแต่ละแปลงก็จะมีการ กลับไปลุยแปลงอื่นนะครับส่วนงานหลักๆที่ผมจะทำตอนนี้ก็คือ มองไปทางการขายแล้วก็ทำไม้ล้อม นะครับโอเคก็มาประชาสัมพันธ์แล้วก็ บอกให้พี่น้องได้รับทราบว่าตอนนี้ผมได้ พ้นวาระการเป็นทหารแล้วนะครับเป็นประชาชน เท่าเทียมทุกคนต่อไปนี้สิ่งที่ผมจะทำนะครับมันจะมากกว่าสิ่งที่ผมเคยทำมาที่ท่านได้เห็นนะครับผมอิสระแล้ว นะครับผมไปได้ทุกที่นะครับที่มีถนน นะครับและมีค่าน้ำมันเท่านั้นเองสำหรับคลิปนี้จากลาพี่น้องไปก่อน ขอเป็นกำลังใจให้กับคนสู้ชีวิตและก็คนที่กำลัง มืดมนในชีวิตติดตามไว้ให้ดีว่าผมจะทำอะไรให้พี่น้องได้เห็นนะครับการสร้างอาชีพเล็กๆน้อยๆสู่ธุรกิจที่สามารถเลี้ยงตัวเองได้สำหรับคลิปนี้จะลาไปก่อนสวัสดีครับ